ย
เอา เลี้ยง เลี้ยงหมูน้อย พาหมู หมูน้อยพาย่ายยาง
หมูหน่อยพาคุณยายมายางออกมายางสิ ฮะ ฮะ ฮะหมูน้อยพาสนีมายางเออซาคุณยายมายางถึงหมูน้อย ไป go ซันนี่ we go ซันนี่ we go come on เขาเจ้าซ่อมรถเพิ่นได้ยินเสียงเขาเจ้าผู้อื่นอยู่เด้ เป็นหมา welcome เด้ซันนี่น่ะ เห็นคนอยากเข้าไป say hi เลยตัวไปเร็ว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 ซันนี่ไม่ไปแล้วลูกปะ อืม เกสรเริ่ม เบาแล้ว อากาศก็เริ่มดีแล้ว ฝนมันล้างเกสรแล้วยายก็เลยออกข้างนอกได้แล้วมื้อนี้ อากาศดี แต่มันก็มีลมมันก็เย็นได้แม่นบ่ได้ร้อนเด้นี่เย็นเย็นสบาย อ่าสิบเก้าองศาตอนนี้ อากาศดีๆ พาคุณยาย คุณยายพาพาหมูหน่อยมาหมูกีดมาย่าง
อ้าวหมูกี่มาโอ้กี่แล้วนี่
โมกีดบ่
อืม
อ๋อไป
บ่กีดเด้อบ่กีดเด้อ
บ่กีดได้ติ
กูแล้ว
เออ
เอาพาย่ายางไปคักๆดู
เอา อากาศดียังเขาได้ออกมาทั้งยายทั้งหลานนั่นบ่ ปกติบ่กล้าออกมาถึงคุณยาย
บ่
ย่านหลาย
ย่านเป็นเกสรดอกไม้หลายแต่หลาย
ติล้างบ่ละจมูกอ่ะหนูซื้อน้ำล้างมาให้แล้ว
ยังบ่ล้าง
ติ
ครับ
ไปลูกไป ไปพายายย่างไปเร็วเร็ว
นี่
เอ้ย อากาศดีได้ออกมาได้นี่ ปกติยายบ่พาออกได้นี่ลูก พุ่นน่ะท้องฟ้าโอ้ยยายท้องฟ้าสวยๆอืมท้องฟ้างามนึงวะ
นะ มันป่าเห็ดสิออกบ่แบบนี้
ท้องฟ้าเฮ็ดสิออกบ่แม่นเด้เฮ็ดสิออกบ่แม่นฟ้าจังซี่เด้มันสิเป็นทำทายลำลายตัวงามบ่
บ่แม่นเห็ด
นั่นว่าแล้วตัวยายทองสิเห็นดอกไม้อันนี้หนูว่าหนูเห็นหนูคิดพ้ออยู่ พาสนีมันย่างเห็นดอกไม้นี่โอ้ยายทองมานี่คือสิสอนเนาะงามเนาะ สีมันงาม ไปย่างไปไปย่างไป อืม เกสรดอกไม้มันต้นไม้มันเป็น เป็นออกใบแล้วได้แม่เห็นบ่แม่เห็นบ่ต้นสนเห็นบ่ดอกมันน่ะเห็นบ่
อืม
เห็นบ่สีกระดงเก้งเด้งอยู่หั่น
นั่นเหรอ
เห็นบ่นั่น เห็นบ่สีกระดงเก้งเด้งขาวๆนั่นคือว่ามันเป็นดอกเหลืองๆบ่อันเหลืองๆมันปลิวออกบ่แล้วเนี่ยมันเลยเป็นขาวๆแต่มันก็ยังมีเหลืองๆอยู่หน่อยนึงเห็นบ่ล่ะ
คุณน่ะ
อยู่ทางขวามือมันยังเป็นเหลืองๆแม่อยู่เห็นบ่น่ะ
เห็น
อ่าเหลืองๆน่ะแต่ซึ่งขาวๆคือว่าดอกมันปลิวออกแล้ว
ที่
จ้า
อ๋ออันนี้กงนงจังเด้ง
เออนี่ล่ะอันเหลืองๆเนี่ยมาจากต้นอันนี้ล่ะ
เอาเอาไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้นายเหี่ยวแล้ว ไปขี่ตัว
โอ้ยขี่ตัว
ไปถุงขี่ไปทำแม่คุณ
เออเดี๋ยวคุณยายเดี๋ยวไปเอาถุงก่อน
โอ้ลูกชายขี่แล้วไปหาถุงมาเก็บโอ้ที่เรื่องบ้านนี้ได้มันดีนี่หมด
เออหยุดมันสนิมันหูจักว่าหมองนี่มีถุง มันบ่ขี่ไก่ติ อืมยันยันยายเมื่อยติ เออโอเคมันย่างไปหาฟัดไปฟัดมามันก็เหี่ยต่อคือดึงหลายแท้ ฮะ คือดึงหลายแท้ ไปไส ไปไปพาแล้วยายย่างไปได้แม่จะไปเก็บอื้ออื้อ ไปเก็บเขี้ย เออเออมันย่างไปแม่อ๋อว่านั่งกินผักได้แม่ ว่ามันกินผักเด้ผักกินใหญ่มันเลยบ่นั่นโอ้ อืม เอา เออวันกินผักต้มเด้ มาเพิ่นไปหาหมอน้ำหนักเพิ่นลงสันสองเท่าดีใจว่าสันแม่ บ่มันรู้สึกมันหูโตว่ามีแนวกีดก้นมันนะมันพยายามเอาออก เออเอาเอามึงยายกะลัน
เรียกว่าปะกะ เอาเสร็จแล้วกันยายกินกันไปพอจะพัก
คันยายกินผักต้มยายลวกผักต้มกินกับแจ่วบัดไปขอตายายกินติ อืมมัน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 หูจักว่ามีแนวก่อนติดก้นมันนะแม่
ไม่โชคดีก็บ่ออก
เอาแม่ถือไว้นะ
เอาจับเนี่ย
ถุงอันที่อันถุงบ้านได้ใส่เออ เป็นไงลูก
เอาเอามือมาจับนี่อยากเอา
เดี๋ยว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 
เอาลูกเอาให้ออก
เออมันยางหะไปหะมากก็ออกดอก เดี๋ยวห่วย มันบ่ได้ยางเนาะ
มันก็สิฆ่าอยู่สิแล้วมันบ่เดินนะ
เอาเอากล้องก็ได้ ย่างไว้ซะนี่มันจะได้หลุดก้น
ไปลูกไป
มันกินผักเมื่อวานนี่กะหล่ำยายผัดกะหล่ำกับ
กันยังน้อยๆยังน้อยๆโอ้หลุดแล้ว
กะหล่ำกับอันผักกาด หลุดแล้ว
หลุดแล้ว
อืม เอาขุดบัดนี้เอา
หลุดแล้วโอ้มันเราหูจักเนาะ
อืม
หลุดแล้วบักลาหลุดแล้ว
โอ้
เอา
อืม
เอา
แต่ใส่ละเฮียใส่ละ
อืมนี่น้อยๆอ่ะ
ใส่ละ
บ่เห็นดอก
เบนจ้อย
อยู่ไหนให้สิเห็นดิ
เดี๋ยวหาก่อน เห็นก็สิเก็บ นี่ใส่ละ โอ้มันนิดหน่อยนึงมันบ่ยาย โอ้ เพิ่นเป็นกินผักเนาะโอ้ยายอากาศไหม ท้องฟ้าแม่งคืองามผักแท้เออเอาเงียว
เอา เอารถรถรถ
รถ เอาเอา เอาเอา
บ่ขึ้นเท่านี้
อย่าได้ยายยายลบนี่บ่เข้าท่าได้ซะนี่
บ่เขาทาได้แค่
อ้าวสิไปไสเอา
เอาไป
มื้อวานนี่พาสนี่มันยางยังมาแรงยายลมมันบ่ เจ้าคือว่าข่อยจะอยู่ไหนแม่งบ่งขนปลิวลงมาเต็มถนนยางยิบยับยิบยับข่อยอุ้มลูกแล่นเลย
อืออือ
แมงบ่ง
อุ้มเอาเลยเป็นบ่
แมงบ่งขนแหม เจ้าต้องมันต้องมีห้อยรถเหยียบตายแบนอยู่นำถนนนี่
ไปใต้ต้นไม้เลย
แมงบ่งขนมันเบาเนาะ ลมบ่มพัดมาเออมันก็
เพิ่นก็สิ
คนย้านเนาะ นี่แม่เลี้ยวไปจั่งซี้ยิบยับยิบยับมันก็ว่าข่อย ซันนี่แม่บ้านซั่นน่ะก็ว่าจั่งซี้แหล้ว
อือมันบ่ไปอุ้มเลยแม่นบ่
มันมันบ่ยอมเด้เพราะว่ามันมีหมาชิสุสี่ตัวมันย่างคือกันมันก็จะไปคุยกับเขาหั้นนะ
อืม
อุ้มลูกได้แล่นเลยข่อย ข่อยย้านลมพัดมันจับตัวมาจับข้างตัวข่อยหั้นนะ ว้ายคนย้าน อันนี้มันไส้เดือนเด้นี่แม่แม่เห็นอยู่เป็นเส้นๆนี่
อืม
ไส้เดือนมันออกมามันตาย
อุ้ย
ขี้กระเดือนเด้
มันสิหมดฝนสิมันอยู่
นี่เด้นี่แม่นี่แม่ไส้เดือนนี่นี่
แต่มันอยู่บ้านเฮาก็ว่าหมดฝนเด้
นี่ นี่ไส้เดือน
ฝนหมดแล้วฝน
เพิ่นไต่ออกมาจากหญ้าซั่นเด้
อืม
เพิ่นไต่ออกมาหญ้ามันก็แห้งตายตัวเพิ่นร้อน
อืม มันอยู่บ้านเฮาว่าโอ้ยฝนไปแล้ว
สิเบิดฝนติมันเบิดเนาะ
แม่ไปแล้ว นี่แม่ไปแล้ว
เนี่ยใส่กระเดือนนะ ออกมาตายมาลงมา หญ้าก็กำลังเริ่มเขียว
ไปดม คักหลาย
มันได้กินหมาตัวอื่นมันเขาพาหมามาย่างเขาเหี่ยวไว้มันได้กินมันก็ดม ซะนี่ แล้วก็ไปเช็ดไปล้างหน้าเด้อบัดนี้เด้อ จั่งใดยายรู้สึกหายใจเต็มปอดบ่
อืม
บ่คือตอนมันอันบักเหลืองๆลงเนาะ
แม่นบักเหลืองๆจานเลย
แม่เบิ่งหั่นน่ะน่ะแม่เห็นว่านั่นนั่น นั่น มันขาวแล้วแต่อันที่มันปลิวมันน่ะคืออันเหลืองๆมันนั่นน่ะเห็นบ่
อืมอืม
นี่มันปลิวออกไปแล้วมันก็เลยเป็นขาวๆนี่
อืม
ดอกสนนั่นล่ะที่มันเหลืองเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่เด้นี่เด้ ยามมาเบิ่งให้แม่ มันบ่ให้คนแพ้จั่งใดนี่เด้แม่ มันออกดอกเด้ ออกดอกแล้วออกเกสรเป็นเกสรแล้วก็ปลิว ขับบ้านขับเมืองอะ อืม โอ้ยแล้วบ่โอ้แสดงว่าเราอยากกลับแล้วซั่นน่ะไปซั่นไปกลับกลับซั่นไปยายไป แม่ว่าสิย่างไปจักหน่อย พายายมาย่างติเลย
โอ้ยแม่ต้องเดินนาแล้วทีนี้
ไปแม่ย่างก่อนซั่นนะ
ฮะ
แม่ย่างก่อนเด้อซั่นเด้อ
แม่ไปละ
มาเด้อ แม่ไปแล้วเด้อ นั่น โอ้มึงนี่สำคัญแท้ๆไว้ซั่นนี่
เอ้าบักอุ้ยอ้ายเอ้า
อุ้ยอ้ายใหญ่
บักอุ้ยอ้ายเอ้า แม่มาแล้ว เอ้าสุเขาก็หยาอย่างเดียว
อืออือ ไปบัดนี้ ยายก็หิวข้าวแล้วแม่ก็หิวข้าวแล้วกินข้าวแล้วสิได้พายายไปซื้อ ผัก มาเฮ็ด อัน ปอบห่อปอเปี๊ยะซื้อแครอท
อืมไป
มื้อวันอาทิตย์สิไป ปาร์ตี้งานหมู่อั่น แฟรงกี้เด้เขาอยากกินเอเกโลก็เลยสิได้หั่น
โฮมมู
ไปโฮมหมู่ เขาว่าเขาอยากกินปอเปี๊ยะว่าซั่นก็เลยสิห่อปอเปี๊ยะไป แต่ว่าสิให้ใส่เนื้อดอก อืม
ไม่แห้งท้องแล้วบอก
นี่ทองแล้ว
เออแจ้งแล้ว
แจ้งแล้ว
เกี่ยง
แต่เออบ่ถือกินเนาะ ไปแล้ว
เออดอกไม้มา
Hi Hi ซันนี่ซีหมู่บ้านมัน say hi กันเยอะสิ Who is you remember her แม่ไปด้วยไปด้วยมันสิไป say hi เพิ่น Good see
เดี๋ยวเด้อบัดนี้
uh-huh.
Little man.
Him good eh?
He's a good man. You having a good day? Yeah.
Yeah
Oh my goodness.
Yeah yeah
Oh my goodness, Mister Sunny. Mister Sunny, such a sweet boy. Yes, you are sweet man.
Good boy. Okay, thank you. Have a good day. เออเอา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 ไปลูกไปยายไปแล้ว เอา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 อย่าไปของขายยาย เอา
นี่
นี่
หยุดเลยเห็นไปถ่ายรูป
ฉันนี่เป็นคนฉันนี่เป็นคนเป็นเป็นเป็นหมาที่บ่มักเด็กน้อยได้ยาย มันสิสงสัยว่าคนอีหยังคือตัวน้อยข้อยคิดว่าเด้ บ่มักเด็กน้อยเด้ เด็กน้อยตัวน้อยๆนะ
แต่คนมันยังบ่มักนี่นะเห็นเขา ขาสั่นแน่
ขาสั่นเอาเด็กน้อยแล่นหนีเด็กน้อยเขาย่านซันนี่ ซันนี่ไปเร็วๆเข้าบ้านเร็วๆเขาเจ้าสมรสมาลูกมาบ่เกี่ยวกับเฮามาเร็ว มาเร็วไปยายไปกินข้าวกันเร็วๆแม่สิพายายไปตลาด เร็วๆเร็วๆ ยายหิวข้าวแล้วยายหิวข้าวแล้ว
เจ้าพักเมื่อยเนาะ อ้วน
อ้วนยาย
บ่สองกิโลพุ่นบ่
เอ่อโลโลนึงโลกว่า
เหรอ
สองเผาหนึ่งโลโลกว่าโลนี้
เอาตากแดดบ่
เดี๋ยว ไปไปกินข้าวปุ้นเนาะยายนะมันนี้จะไปตลาดต่อโอเค บาย
บายเร็วมามามา